โอเคครับนักเรียนนะครับ เรามาดูข้อ 16 กันนะครับ คานสม่ำเสมอยาว 3 เมตรนะครับ ตรงนี้ 3 เมตรเนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็น 3 เมตร มีมวล 20 กิโลกรัมนะครับ แน่นอนว่า 20 กิโลกรัมก็จะสร้างแรงโน้มถ่วงลงบริเวณตรงกลางของคานนะครับ ปึ๊บ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น 200 นิวตันนะครับ วางบนกำแพงลื่นตรงนี้ไม่มีแรงเสียดทานนะครับ ซึ่งสูง 2 เมตร วางกำแพงลื่น 02 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ 2 เมตร โอเคนะครับเนาะ หากบันไดนี้มีมุมเป็น 30 องศานะครับ จงหาแรงเสียดทานที่พื้นกระทำกับคานนี้นะครับ โอเคนะครับ เราเริ่มจากการแตกแรงก่อนนะครับ ก็mg นะครับ มี mg จากคานนะครับเนาะ แล้วก็มีจุดสัมผัส 2 จุดนะครับ จากพื้นนะครับ คานกดพื้น พื้นก็จะสร้างแรงปฏิกิริยาตอบขึ้นไปแบบตั้งฉากเรียกว่า N1 นะครับ คานกดกำแพงด้วยนะครับ กำแพงก็จะสร้างแรงปฏิกิริยาตอบมาเช่นกันเรียกว่า N2 นะครับ ต่อไปนะครับ พื้นนี่ต้องฝืดนะครับ เพราะเขาหาแรงเสียดทานเนาะ บันไดพยายามจะถลายตัวเองไปทางขวา ถ้าไปไม่ได้ก็แสดงว่าต้องมีแรงเสียดทานนะครับ ดึงไปในทางตรงข้ามนะครับ หรือแรงเสียดทานชี้ไปทางซ้ายนั่นเองนะครับ เป็นแรงเสียดทานสถิตนะครับ ที่ทำให้คานวางอยู่ได้นะครับเนาะ หมดหรือยังเอ่ย เรา checklist นะครับ 1 mg เราแตกแล้วนะครับ 2 แรง N แตกแล้วนะครับ 3 แรงตึงเชือกไม่มีนะครับ 4 แรงเสียดทานแตกแล้วนะครับ 5 แรงภายนอกไม่ได้มีการใช้แรงภายนอก ก็ถือว่าโอเค เคลียร์นะครับเนาะ เคลียร์นะครับ เมื่อเคลียร์ปั๊บ checklist เสร็จปั๊บก็ไป mark จุดนะครับ ว่าคานนี้ได้รับแรงกระทำผ่านทั้งหมดกี่จุด ก็จะมีจุดล่าง 1 จุด จุดจาก mg ของคาน 2 จุด และจุดข้างบนนะครับ N2 อีก 1 จุด เรียกว่าจุดหมายเลข 1 หมายเลข 2 แล้วก็หมายเลข 3 นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าโจทย์ถามแรงเสียดทานก็จริงใช่ไหมครับเนาะนะครับ แรงเสียดทานที่เขาถามนี่นะครับ คือ Fs นะครับ แต่ข้อนี้เนี่ยนะครับเราจะใช้เทคนิคของแรงคู่ควบก็คือเนื่องจากจุดที่3เนี่ยมันมีแรงที่ผ่านเยอะนะครับเนาะงั้นข้อนี้เนี่ยครูจะให้จุดที่ 3 ตรงนี้เป็นจุดหมุน และแน่นอนว่าเมื่อให้จุดที่ 3 เป็นจุดหมุนนะครับ ก็จะมี 2 แรงถูกตัดทิ้งก็คือ N1 ที่ผ่านขึ้นไป แล้วก็ Fs ที่ผ่านไปทางซ้ายเห็นไหมครับ Fs ผ่านจุดหมุนไปทางซ้ายตัดทิ้ง N1 ผ่านจุดหมุนข้างบนก็ตัดทิ้งนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ย Fs มันหายไปแต่นะครับในการหลักในการคิดข้อนี้นี่นะครับ step ที่1นะครับเราบอกว่าเราสามารถที่จะไปหา Fs ได้จากหลักการของสมดุลนะครับ ที่ว่าเมื่อคานสมดุลนั้นนอกจากโมเมนต์ตามจะเท่ากับโมเมนต์ทวนเลยนะครับ มันยังอยู่ในภาวะสมดุลของแรงด้วยก็คือซิกมา Fx เท่ากับ0นะครับก็คือแรงเสียดทานที่ชี้ไปทางซ้าย จะเท่ากับแรง N2 ที่ชี้ไปทางขวานะครับพูดง่ายๆเราสามารถไปหาแรงเสียดทาน Fs เนี่ยจาก N2 ได้ครูก็เก็บไว้ก่อนใน step นี้นะครับ ถ้าเกิดครูหา N2 ได้ ครูก็จะได้ Fs โดยปริยาย เพราะว่ามันเป็นแรงอะไรครับ มันเป็นแรงคู่ควบนะครับเนาะกระทำที่อะไรครับ ปลายคานทั้งคู่เลย มีขนาดตรงข้ามมีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงข้าม หา Fs จาก N2 ได้นะครับ ทีนี้อ่ะตอนนี้ก็จะเหลือแค่ 2 แรงเนาะ เพราะว่าจุดหมุนอยู่ที่จุดที่ 3ทำให้เราตัด N1 กับ Fs ทิ้ง เราก็จะเหลืออะไรครับเรียนก็จะเหลือแรง 200 นิวตันนะครับ กับแรง N2 ที่เราจะหามัน แล้วอะไรคือโมเมนต์ตามโมเมนต์ทวนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สร้างเข็มนาฬิกาจากจุดหมุนไป สร้างไปที่ 200 พยายามจะโยกในทิศอะไรครับนักเรียน ทวนเข็มนาฬิกา ลองจินตนาการสร้างเข็มนาฬิกาไปที่ N2 ก็สร้างโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา ใช่ไหมครับ โอเค แน่นอนว่าใน step ที่2นะครับ ก็ต้องใช้หลักการของโมเมนต์นะครับ ที่ว่าถ้าคานสมดุลนะครับ ก็แสดงว่าโมเมนต์นะครับ ตามเข็มนาฬิกาจะเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะครับ โมเมนต์ตามเกิดจาก N2 ใช่ไหมครับ ก็ต้องเขียน N2 คูณกับระยะบางอย่างระยะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็โมเมนต์ทวนเกิดจากน้ำหนัก 200 ที่มาจากคานนะครับ คูณระยะบางอย่างนะครับ ระยะบางอย่างในตัวปัญหาเลยนะครับ เรามาดูนะครับ N2 อยู่ในแนวราบ ระยะจะต้องอยู่ในแนวดิ่งนะครับ โดยเราจะต้องวัดจากอะไรครับนักเรียน จากจุดหมุนไปหาแนวแรง ซึ่งจะเห็นว่าเส้นตั้งฉากนะครับของ N2 ก็คือ 2 เมตร เป็นความสูงของกำแพงนะครับ นั้น N2 คูณ 2 เมตรนะครับ ต่อไป 200 นะครับ 200 นะครับ 200 ตรงนี้อยู่ในแนวดิ่งใช่ไหมครับ ระยะย่อมอยู่แกน y วัดจากจุดหมุนไปยัง 200 ในแนวราบ นี่คือระยะที่ตั้งฉากใช่ไหมครับซึ่งเท่าไหร่ครับนักเรียนเขาไม่ได้บอกนะครับ เขาไม่ได้บอกนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ครูก็จะใช้ความรู้เดิมที่ว่า ถ้าสมมุตินะครับ ความยาว 3 เมตรตรงนี้นะครับ ครูเรียกมันว่า L ใช่ไหมครับ L นะครับ ความยาวเส้นนี้นี่นะครับ ย่อมเรียกว่า L cos theta L cos เซตาใช่ไหมครับ เส้นนี้คือ L cos ซึ่งวันนี้เซตาเป็น 30 โจทย์บอกใช่ไหมครับว่ามุมพื้นเอียงเป็น 30 องศา ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย L cos 30 ก็ L คืออะไรครับ L ก็คือความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะคือ 3 เมตรนะครับ L ก็คือ 3 30 มี cos เป็น root 3ส่วน 2 ได้แล้วนะครับ L cos 30 ก็จะเป็น 3 คูณกับ root 3ส่วน 2 แต่ทีนี้เราจะเห็นว่านะครับ วัดจาก 200นี่นะครับไปหาจุดหมุน มันไม่ใช่ความยาว L cos เซตาทั้งหมด แต่มันเป็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ นะดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า 200 จะต้องคูณ L cos เซตาส่วน 2 นะครับ 200 จะต้องคูณด้วยเลยครับนักเรียน L cos เซตาหรือ 30 นั่นแหละ หาร 2 โอเคนะครับ แน่นอนครูจัดสามารถจัด 2 ตัวนี้ตัดกับ 200 เป็น 100 นะครับ ก็จะเหลือ 100 นะครับ ส่วน L cos 30 นี่เราหามาตะกี้แล้วไงนะครับนักเรียนเท่าไหร่ครับนักเรียน เท่าไหร่ครับ ได้3 root 3ส่วน2นะครับ เราไม่ต้องไปคูณนะ เรายกไปทั้งหมดเลยนะครับ ยกไปทั้งต้องใช้คำว่ายกไปทั้งหมู่บ้านเลย เอาไปเลย นะครับ แทนมันด้วย 3 คูณ3 root 2 root 3ส่วน2นั่นแหละ3ส่วน2 root 3นะครับ ก็จะเหลือ 100 คูณด้วยอะไรนะ 3ส่วน2 root 3นะครับ แล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับ ทางฝั่งขวามี เลข 2 คูณอยู่เราก็ย้าย 2 ตัวนั้นนะครับ ไปหารอีกฝั่งหนึ่งของสมการ ก็จบแล้วแหละนะครับ คำตอบข้อนี้ด้านล่าง2คูณ2เป็น 4 ใช่ไหมครับ เราสามารถเอา 4 ตรงนี้ไปตัด 100 ได้นะครับ 4 ตัด 100 ได้ 25 นะครับ แล้วก็เอา 25 ไปคูณ 3 คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 75 root 3 นิวตันนะครับ เรียนไปสอบก็ดูแล้วกันว่า ข้อสอบแต่ละข้อกำหนดให้ root 3เป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะ root 3ก็จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 1.732 นะครับ ต้องรู้ว่าเขาให้เป็น 1.7 หรือ 1.73 หรือ 1.732 เราก็ดูเป็นกรณีไปนะครับ เรียบร้อยครับเรียนครับ